สวย
ยี่เห็นมินบ้านน่ารักเนอะ
ใครนะ
มินอ่ะ
เออน่ารักจอดจอดรถอย่างเงี้ยน่ารักมากเลย
น่ารักมาก
แต่งตัวก็น่ารัก
เออ เต้เต้
แอบแอบคิดถึงน้องเราบอก
เต้
น่ารักดี
อะไรเนี่ยไม่ได้เอามาให้กินใช่ปะ
ใช่แม่ไว้กินแล้วให้ใครล่ะ
เอาไปกินกันเองพอ
ไม่ใช่อันเนี้ยของพี่ค่ะของพี่น่านน่ะพี่พี่อะไรนะ
จุ๊บ
พี่จุ๊บอันนี้ของพี่จุ๊บ
จุ๊บแบงค์อันเนี้ย
อันนี้ของพี่นั้นเลย
พี่จุ๊บมารออยู่พักนึง
ไม่เอาเงี้ยแม่กินเป็นแหนมเนือง เก็บได้
เก็บได้นานแค่ไหนอาทิตย์
ได้ ไม่ได้ก็ต้องวันนี้
นานๆเจอทีไง
ไม่หมดแล้วเนี่ยทำกับข้าวไว้แล้ว
ไม่เป็นไร
ก็แบ่งคน
กินข้าวนอกบ้านอะไร เอาคอนเอา
เอานี่ไปกิน
เอากินข้าวนอกบ้านเอานี่ไปกินยังไงอ่ะเขาให้กินเหรอ
ถึงไปนั่งห่อกัน
เออน้องพี่เออเออเออที่ธนาคารก่อน
อ่า
อ๋อ
ได้ค่ะเอาได้ค่ะ
ตกใจ มาดีครับ โอ้นักข่าวลุม
นาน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 ทีนานทีไม่ได้เจอ
กลัวกล้อง
อ๋อ
แต่ว่าเราถ่ายกับคนนี้ดีกว่ามั้ง
ถ่ายแล้วถ่ายว่าถ่ายว่าถ่ายว่า
รถมา รถรถรถมาค่ะ
รถมาร
ถมา
ไม่ค่อยเลยอ่ะ
ชื่ออะไรนะ บอสโตนนท์อ๋อ
ที่เล่นเนี่ยเล่นหอแต๋วแตก
ชื่อบอสโตนนท์ปะ
ชื่อโตนน
โตนนท์ชื่อเพชร
เพชรโตน
คนไหนอะหอแต๋วแตก
เขาเล่นไม่เยอะเขาบอกแบบ ไม่ต้องแบบไม่ได้มีอะไรมากแค่แบบวิ่งวิ่งวิ่งตาม
บอกวิ่งตามเฉยคนที่วิ่งหนีผีใช่ไหม
น้องใหม่ไง พี่โทเป็นคนกำกับด้วย
ใครกำกับ
พี่ธงชัย
เพชรโตนนท์
แสดงว่าเขาเอาเด็กเข้ามาเล่น
โอเคนะแต่เขาได้เลยนะ
สูงไหมพี่กลับยังกลับยัง
สูงกว่ากินหน่อยเนาะ
กลับยังกลับยังกลับยัง
อ่า
ใส่ส้นสูง
สูงเอง
แต่ว่าถ่ายรูปมาแล้วก็คือก็ดูต่างกัน
ไม่เพราะถ้าจะหาพระเอก
แล้วหนังเป็นไอ้ละครเป็นแนวไหนประมาณไหน ละครเป็นประมาณไหนดราม่าดูอะไรเงี้ย
ไม่รู้นี่ยังอ่านไม่ถึงไหนเลย
หรอ
ไม่รู้แนวไหน บทยังไม่มาเลยอ่านแค่เรื่องย่อยังไม่แน่ใจ
สู้ๆแล้ววันอาทิตย์ถ่ายกี่เลข
พอแล้ว
นครนายกจะไปไหม
โอ้โหชวนืปะเนี่ย
อ ม
จะไปหรอ มันไกลนะมันแล้วมันลึกด้วยอ่ะ
ไม่ไกลนครนายกเองอ่ะแล้วเขาให้ตามยังไง เมื่อวานไม่บอกให้ไปนี่ เมื่อวานบอกให้ไปก็ไปแล้ว
ไปแบบแวบ
เมื่อวานบอกอ่านบทเนี่ย
ก็บอกเอาแต่แต่ไม่ได้บอกให้ไปบอกจะถ่ายรูปมาฝาก
บอกนะ
อ่าบอกว่าถ่ายรูป บอกถ่ายรูปมาฝากไม่ได้บอกให้ไป
บอกว่าใครจะมาก็ได้
เมื่อวานนี่
ไม่
ไม่
ๆไม่ได้ไม่
บอก
บอกเลยไม่มี
ได้บอก
นี่ไง
เลย
เอ้ย
จะมาก็ได้ไม่ได้บอก
ไม่มีเลยบอกมาที เออบอกว่ารูปมาฝากอย่างเดียว
เอ้ยตะกี้บอกว่ากีมีลำด้วยไม่ใช่หรอ
เออก็มีมีลำ
บอกลำเฉยๆลำแก้บน
ลำเฉยๆแล้วก็แถวถ่ายรูปมาฝาก
บอกจะถ่ายรูปมาฝาก
ไม่บอกว่ามาละคะ
อ๋อเออว่ะ มาแล้วนี่หมายถึงว่าอันนี้นะที่มาได้
เออใช่
มาละคะไม่งั้นก็ปิ๊บ
ก็กินถามเขาว่าเขาบอกว่า มาได้อย่ามาเยอะวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยเพ้ราะว่า
โอ
ก็เราไม่บอกเราเราอยู่แถวนั้นเราก็เที่ยวมาก็เลยน้องให้มาแล้วก็
คนมันเยอะยุงตายเยอะ แต่แค่บอกว่าวัดชมพูเวกไม่ไม่ได้บอก
พรุ่งนี้ยังเรียนอยู่ปะ
เออใช่
แต่ว่าพี่สีพี่สีบอกว่าพี่สีบ้านอยู่ใกล้พี่สีบอกมาได้ไหมบอกมาได้
ใช่ พรุ่งนี้เรียนปะ มีงานกาชาดจะได้ไปกับเขาไหม
ไปค่ะ
จริงเหรอวันไหน
ไปวันไหน
น่าจะวันที่สอง
จริงปะ
ไปกับสองค่ายทำหมดกับสวัสดีค่ะ
อ๋อไปเหรอ
ยี่ดีใจจังเลย
เสร็จสองทุ่ม
ไปเที่ยวงานกาชาดไปมอเตอร์โชว์มาแล้วไงจะไปงานกาชาดต่อ
เหรอ
มอเตอร์โชว์ปีนี้ไม่มีลิฟต์ไม่มีบูธทูเลย
เหรอ
ใช่
ว่า
ไม่มีใครได้ไปใช่ไหม
แล้วเป็นไงบ้างมอเตอร์โชว์ยังคลืนคลืนเหมือนเดิมปะ
ก็ ก็คือคืนเหมือนเดิมไปวันแรกเลย แต่ดูแล้วเขาก็
เยอะปะ
แต่งตัวเอ็กน้อยลงนะ เว้ยแต่บูธมินิอ่ะ
บูธไหนเหรอ
บูธมินิมินินะรถรถไฟฝันของจีนอ่ะ สวยอ่ะ
อยากดูอยากเห็นอยากได้
ไปดูในเฟซพี่ก็ได้ถ้ายังไม่ไปอ่ะ
ว่าเราพี่ค่ะคนนี้สอนเรา
เมื่อคืนโพสต์ไปแล้ว
ไม่สอน
อ่าใช่คนนี้เป็นอีกคนนึงเขาไม่ได้สอนเราแต่เขาเป็นแบบทีมเขาอ่ะมีทีมที่กรุงเทพมีทีมที่ที่ไม่ใช่ที่กรุงเทพด้วยที่ที่สุโขทัย
พอดีเลย อ๋อเหรอ แต่พี่ไม่ได้มี
ฮะ อ๋อแต่นี่เขาเป็นแบบทีมหลักทีม ตัวอ่อนมากเลย โอเคค่ะ เจอกันวันจันทร์น่าจะเจอ
ที่สอง
กินวันที่สองกาชาด
วันจันทร์ วันจันทร์งานกาชาด
สองทุ่ม
กาชาติ
สองทุ่ม
ไปงานกาชาติใช่ไหม
กาชาติบูธไหนอะ
ช่องเจ็ดวันจันทร์ช่องเจ็ดอยู่แล้วค่ะ
วันจันทร์ อ่ากองทัพบก
สวัสดีค่ะ
ร้อนเนาะ
มีวันเดียวใช่ไหมกรีน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย
กันอีกแล้ว
เอากินเล่นแล้วเหรอ